สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูกุลศยาถาวรวิทยาคมนะคะจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหน่วยที่ 1 นะคะเกี่ยวกับเรื่อง จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 นะคะจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 คืออะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ จำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ก็คือการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนหลักต่างๆนะคะการหาค่าประมาณใกล้เคียงเต็ม10นะคะเต็มร้อยเต็มพันนะคะ2การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น 3การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน 4การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านแต่วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยและก็เต็มพันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาพร้อมๆกันค่ะว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ การหาค่าประมาณเต็ม หลักต่างๆของจำนวนนับนะคะจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้สามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนที่มากกว่า 100,000 จากสถานการณ์ต่างๆนะคะเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการประมาณนะคะค่าประมาณอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างมาก็คือรูปอะไรคะนักเรียน รูปอะไรคะลูก รูปหมาใช่ไหมคะรูปหมาหรือรูปสุนัขรูปสุนัขหรือรูปหมาเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่คะรูปภาพ A มีหมา10ตัวหน่วยเป็นตัวนะคะนักเรียนนะคะ รูป B เป็นรูปอะไรคะรูปหมู รูปหมูถ้าเรามองภาพโดยผิวเผินที่เรายังไม่ต้องนับนะคะเราจะนับได้ทั้งหมดค่าประมาณทั้งหมดกี่ตัวคะภาพ B มีหมูมากกว่าหรือน้อยกว่าหมาคะ มีน้อยกว่าหมาในภาพ A ดังนั้นคุณครูก็จะประมาณไว้ว่าประมาณ8ตัวนะคะแต่ถ้าเรานับจริงๆจะมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ คุณครูนับออกมาแล้วจะได้ทั้งหมด7ตัวนะคะอันนี้คือรูป B นะคะรูปต่อไปรูป C คือรูปอะไรคะนักเรียน รูปกระต่ายใช่ไหมคะกระต่ายมันมีมากกว่าภาพ A ดังนั้นคุณครูคิดว่ามันมีมากกว่าภาพหมาคุณครูก็จะประมาณกระต่ายเนี่ยมันมากกว่าหมาประมาณสัก15ตัวนะคะดังนั้นถ้าเราลองมานับพร้อมๆกันคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เรามาดูคำตอบว่าใช่14หรือไม่ใช่14คะ ถ้าเรานับออกมาแล้วได้ทั้งหมด14ตัวดังนั้นนะคะ ที่คุณครูได้บอกมาแล้วว่าภาพ A มีหมาประมาณเท่าไหร่คะ10ตัวภาพหมูภาพ B ก็จะมีค่า น้อยกว่าภาพ A ใช่ไหมคะภาพ C มันมีมากกว่าภาพ A ดังนั้นคุณครูเลยใช้ค่าการประมาณค่าประมาณก็คือการที่ไม่ต้องเป็นจำนวนจริงนะคะ ภาพต่อไปก็คือภาพอะไรคะลูกภาพหมาเรานับไปแล้วใช่ไหมคะมีทั้งหมด10ตัว ต่อไปภาพอะไรคะลูก ภาพอะไรคะ ภาพแกะใช่ไหมคะ เรามาดูกันว่ามีแกะทั้งหมดกี่ตัวคะ แกะคุณครูบอกว่ามันมากกว่าภาพ หมาดังนั้นคุณครูเลยประมาณว่าภาพมันมากกว่าหมาอยู่ประมาณ2เท่าคุณครูก็จะประมาณ20ตัว นะคะดังนั้นเมื่อเรามานับแล้วนะคะภาพแกะเราจะมีทั้งหมดกี่ตัวคะลูก มีทั้งหมด23ตัวใช่ไหมคะ ดังนั้นดูต่อมา คุณครูเลยบอกไว้ว่าภาพหมูเราประมาณไว้ได้8ตัวแต่นับจริงๆได้7ตัว ภาพต่อมาก็คือภาพกระต่ายเราประมาณไว้15ตัวแต่นับจริงๆได้14ตัว ภาพต่อไปก็คือภาพแกะเราประมาณไว้ก็คือ20ตัวแต่นับได้23ตัวนะคะดังนั้นคุณครูเลยบอกไว้ว่าจำนวน8 15 20เป็นจำนวนที่ประมาณได้จึงเรียกค่าว่าค่าประมาณนะคะส่วนจำนวน7 14 23เป็นจำนวนที่นับได้ใช่ไหมคะเราจึงเรียกค่านี้ว่าเป็นค่าที่แท้จริงนะคะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ค่าประมาณนะคะ อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือเท่ากับจำนวนที่แท้จริงก็ได้ใช่ไหมคะไม่ผิดไม่ถูกเพราะว่าเป็นการประมาณนะคะ ต่อมานะคะค่าประมาณคุณครูจะเขียนเครื่องหมายอันนี้เป็นภาพเครื่องหมายนะคะจะคล้ายๆกับเครื่องหมายเท่ากับแต่ว่ามันจะเป็นคลื่นนะคะแสดงการประมาณเช่น299ประมาณ300นะคะต่อมาการประมาณจำนวนเป็นการบอกจำนวนอย่างคร่าวๆเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายและรวดเร็วนะคะต่อมา ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักใดเลขใดที่ถัดไปทางขวาของหลักนั้นทุกหลักต้องเป็นเลข0นะคะ ดูต่อมา นะคะการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันนะคะ เรามาช่วยกันหาคำตอบค่าประมาณเต็ม10กันก่อนนะคะดูจากค่าประมาณเต็ม10ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นหลักที่น้อยนะคะ นะคะคุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ83ประมาณเท่าไหร่83ประมาณเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาพิจารณาจากเลขนะคะจำนวนเต็ม10นะคะก็คือเลขโดดคุณครูเลยเขียนเรียงมาคือ80 81 82 83 84 85 86 87 88 89และก็อะไรคะลูก90นะคะ ดังนั้นเราพิจารณาเลยว่า83เนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงระหว่างอะไรคะ9อะไรคะลูก90หรือว่าอะไรคะ มันอยู่ค่าประมาณใกล้เคียงอะไรคะลูก90หรือ80คะมันอยู่ใกล้อะไรนักเรียนลองดูสิคะ อยู่ใกล้เลข80ดังนั้นเราจึงประมาณได้ว่า83มีค่าประมาณ80นะคะต่อมา การหาค่าประมาณอีกจำนวนหนึ่งคุณครูยกตัวอย่างอีกจำนวนหนึ่งคือ97 97ประมาณเท่าไหร่คะ ระหว่าง90กับ100นักเรียนลองเลือกสิคะให้เวลาคิดแป๊บหนึ่ง ค่าประมาณจำนวนนี้ นะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ นะคะก็คือ97มันอยู่ใกล้100ใช่ไหมคะจึงเขียนไว้ว่า97ประมาณได้ก็คือ100นั่นเอง นะคะต่อมานะคะ ค่าประมาณเต็มหลักร้อยเต็มร้อยนะคะ257ที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะลองดูสิคะลูก ระหว่าง200กับ300 257เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะดังนั้นก็คืออยู่ใกล้กับเลขอะไรคะ ใกล้กับ300นั่นเอง นะคะ สนุกไหมคะนักเรียนเริ่มสนุกแล้ว เริ่มทำได้แล้วเราจะไปต่อเลยไหมคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูจึงสรุปได้ว่าการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยทำได้โดยพิจารณาเลขโดดในหลัก10นะคะดังนั้นเราดูค่าเลขหลักโดดของจำนวนเต็มร้อยก็คือดูในหลักอะไรคะลูกหลัก10อย่างเช่น257แล้วก็ดูเลข5ใช่ไหมคะเลข5มันเกินจำนวนที่คุณครูบอกไว้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือเกิน1 2 3 4ใช่ไหมดังนั้นเราก็เลยดูหลักตรงนี้ก็คือ300นั่นเอ งนะคะ ปรบมือให้นักเรียนหน่อยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ค่าประมาณจำนวนเต็มพันนะคะที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ 3,560 อยู่ระหว่าง 3,000 กับอะไรคะลูก 4,000 ใช่ไหมคะดังนั้นเรามาดูกันว่ามันอยู่ตรงส่วนไหนนะคะ นะคะ นะคะอยู่ตรงส่วนไหน 3,560 อยู่ตรงเลขอะไรคะลูก อยู่ตรง 3,500 กับ 4,000 เพราะว่าคุณครูบอกไว้แล้วนะคะหลักนี้นะคะเมื่อกี้ เต็มร้อยเราดูหลัก10ถ้าเต็มพันเราดูหลักอะไรคะลูก หลักร้อยนะคะนะคะปรบมือให้นักเรียนหน่อยโอ้เก่งมากเลยนะคะต่อมานะคะคุณครูจึงสรุปได้ว่าการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเราจะทำได้โดยการพิจารณาจากค่าเลขโดดคือจำนวนเต็มหลักร้อยนะคะ ต่อมาการหาค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยและก็เต็มพันนะคะ เรามาดูกันสรุปว่าอย่างไรนะคะ ก็คือการหาค่าประมาณใกล้เคียงเราจะดูไปทางด้านหลักของด้านขวามือถ้าเลขโดดมีค่าน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าเท่าไหร่คะลูกน้อยกว่า5นะคะเป็นจำนวนที่น้อยกว่า5อย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างมา 12,054 มีค่าประมาณจำนวนเต็ม10ก็คือ 12,050 นั่นเอง ต่อมานะคะค่าเลขโดดตั้งแต่เลขอะไรลงไปคะลูก เลขอะไรคะ จำนวน ตั้งแต่5ขึ้นไปนะคะลูกไม่ใช่ลงนะ ขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าถ้ามันขึ้นไปเป็นจำนวนที่มากกว่าอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างมา 1,455 มีค่าจำนวนเต็มร้อยก็คือ 1,500 ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ คุณครูจะให้เราเปิดหนังสือนะคะ คณิตศาสตร์นะคะ อันนี้หนังสือที่ครูยกตัวอย่างมาเป็นของสสวทนะคะเปิดหน้าที่30ไปพร้อมๆกันเลยนะคะคุณครูยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ นะคะตรวจความเข้าใจของนักเรียนนะคะ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ86 86มีค่าประมาณเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะลูกให้เวลาคิดนิดนึง ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะก็คือค่าประมาณก็คือ 100คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าเต็มร้อยเราดูหลัก 10ต่อมา138มีค่าประมาณก็คือ100เพราะว่า3ยังไม่ถึง5จึง ล่นต่ำมาใช่ไหมคะ ต่อมา355ดูหลัก10ก็คือเลขอะไรคะลูก เลขอะไรคะ เลข5มันเกินแล้วฉะนั้นก็คือ400นั่นเองต่อมา 4,728 มีค่าประมาณเท่าไหร่คะนักเรียนอุ๊ยหลักพันแล้ว เราก็ดูหลัก10เหมือนเดิมลูกไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจนะคะเราดูหลักเดิมก็คือเลขอะไรคะลูกเลข2นะคะก็คือค่าประมาณนี้ก็คือ 4,000 เท่าไหร่คะลูก 4,700 นั่นเอง ต่อมา 9,967 มีค่าประมาณเท่าไหร่คะจำนวนเต็มหลักร้อยมาดูหลัก10คะเลข6มันเกินครึ่งยังลูกมันเกินเลข5ยังถ้าเกินเลยให้ไปไงปัดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรคะตอบอะไรคะลูก ตอบอะไร ตอบ เก่งมากเลยค่ะตอบ 10,000 ปรบมือให้นักเรียนหน่อยโอเคนะคะ หวังว่านะคะนักเรียนจะสามารถทำได้นะคะแล้วจดนะคะให้ลงในหนังสือของนักเรียนได้เลยนะคะ ต่อมานะคะคุณครูฝากการบ้านนะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะเล่มที่1นะคะ ต่อมานะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเล่มที่1หน้าที่14กับหน้าที่15ก็คือแบบฝึกหัด 1.7 แล้วก็ 1.8 เป็นการบ้านนะคะถ้ามีใครสงสัยอะไรนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบ การสอนนะคะในเรื่องของค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างนะคะติดตามคลิปครั้งหน้าต่อไปนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ